ชาวลาวอับอาย ประธานมวยลาวไม่รู้แล้วยังโชว์โง่ให้โลกเห็น กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ โดยวันนี้ผมจะมาพูดถึงบทความที่ได้เข้าไปเจอในเพจ Facebook ซึ่งบทความนี้กล่าวถึงสาเหตุที่ประธานมวยลาวได้เคลมช่วยเขมรว่า มวยไทยลอกเลียนแบบมาจากกุนขแมร์ โดยในบทความนี้ได้กล่าวไว้ว่า ความรู้และการศึกษาที่โง่ดักดานของนายสมร ไชยศร ประธานมวยลาว ประเด็นที่คนลาวและค่ายมวยลาวหลายคนหลายที่อาจจะไม่เข้าใจ ในเรื่องของคำว่ากุนขแมร์ในซีเกมที่เขมร และทำไมอิฟม่าถึงต้องสั่งแบนชาติสมาชิก ห้ามนักมวยไปชกที่ซีเกมประเทศเขมร ในการให้สัมภาษณ์ต่อนักข่าวลาวในหลายค่ายมวยลาว เราจึงมักมองเห็นความไม่รู้และไม่เข้าใจของเจ้าของค่ายมวยลาวจำนวนมาก รวมถึงนายสมร ไชยศร ประธานมวยลาวด้วย ไม่รู้แล้วยังโชว์โง่ให้ชาวโลกได้รู้อีก และเป็นที่น่าอับอายไปทั่วประเทศลาวอยู่ในขณะนี้ แต่คนที่รู้เรื่องดีที่สุดคือฮุนเซนผู้นำเขมร และหลอกนายสมร ไชยศร ประธานมวยลาว เพราะรู้ว่าประธานมวยลาวคนนี้โง่และหลอกง่าย การเอาตำแหน่งรองประธานกุนขแมร์สากลมาหลอกล่อ มีหรือคนปัญญาโง่ๆอย่างนายสมร ไชยศรจะไม่ตาลุกวาว และกระโดดเข้าไปตะครุบผลประโยชน์แบบหน้ามืดตามัว ถึงขนาดออกมาว่ามวยไทยลอกเลียนแบบมาจากกุนขแมร์ของเขมรในทันที เหตุผลที่สำคัญที่อิฟม่าไม่ยอมส่งนักมวยไทยและสมาชิกไปแข่งซีเกมที่เขมร เพราะฮุนเซนต้องการตัดคำว่ามวยออกจากกีฬามวย และเสียบคำว่ากุนขแมร์เข้าไปแทน ถ้าฮุนเซนยอมใช้คำว่า มวยกุนขแมร์ อิฟม่าก็ไม่มีปัญหา หรือจะใช้มวยเขมร อิฟม่าก็ไม่ว่า เพราะเป็นกีฬาพื้นบ้านของเขมร ที่สามารถบรรจุในกีฬาซีเกมได้ แต่ฮุนเซนไม่ยอมใช้คำว่ามวย ยืนยันจะใช้คำว่ากุนขแมร์ท่าเดียว ประเด็นคือฮุนเซนทำไมถึงไม่ยอมใช้คำว่ามวยกุนขแมร์ คำตอบคือ เพราะคำว่ามวยในระบบการบันทึกพจนานุกรมของโลกที่ผ่านการกลั่นกรองเรื่องราวความจริงทั้งโลกเอาไว้ในหนังสือ Encyclopedia ซึ่งเป็นหนังสือที่ทั่วโลกยอมรับข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดที่มีการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆออกมาในทุกปี ในขณะที่สารานุกรมวิกิพีเดียนั้นไม่มีความน่าเชื่อถือได้สักอย่าง เพราะทุกคนสามารถแก้ไขเรื่องราวอะไรก็ได้ตามความเชื่อของตน กีฬามวยในความจริงของการบันทึกคือ บ็อกซิ่ง และเมื่อพิมพ์คำว่า มวยไทย หรือไทยบ็อกซิ่ง ในหนังสือเอนไซโคลพีเดีย ก็จะมีบรรยายประวัติความเป็นจริงที่เป็นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแบบครบถ้วนสมบูรณ์ แต่คำว่ากุนขแมร์ไม่พบในสารบบของกีฬาโลกเลย โบกาตอของเขมรก็เป็นแค่การละเล่นและการออกกำลังกาย ในขณะที่มวยลาวก็เป็นเพียงศิลปะการต่อสู้ประจำท้องถิ่นของลาว หนังสือพวกนี้ยังมีความละเอียดแม้กระทั่งกฎเกณฑ์และหน้าที่ของยูเนสโกทั้งหมดด้วย พูดง่ายๆว่าหนังสือพจนานุกรมพวกนี้คือหนังสือที่รวบรวมความจริงของโลกเอาไว้ทั้งหมด และล่าสุดผ่านมาเพียง 11 วัน ก็มีคนเขมรเข้าไปเขียนเรื่องกุนขแมร์ในวิกิพีเดียเอาไว้ แต่โปรแกรมขึ้นเตือนว่าข้อมูลนี้ไม่มีการค้นเจอและควรหาแหล่งข้อมูลที่ชัดเจนมาเพิ่มใหม่ สรุปคืออิฟมาไม่อนุญาตให้มวยไทยไปชกในซีเกมที่เขมร ก็เพราะว่ากุนขแมร์ไม่ใช่กีฬามวย แถมยังเอากฎกติกามวยไทยมาใช้ด้วย ที่สำคัญที่สุด กีฬากุนขแมร์ไม่มีประเทศไหนในโลกรู้จัก ไม่มีสถาบันรับรอง ไม่มีสมาพันธ์ตรวจสอบการใช้ยาโดปของนักกีฬาที่ผิดกฎร้ายแรงของกีฬาทุกชนิด มวยลาวก็มีการยอมรับ มีสถาบันรับรอง มีกฎกติกาของตนเอง แต่ไม่เป็นที่ยอมรับในทั่วโลก แต่หากประเทศลาวมีนักมวยเก่งๆมาชกในประเทศไทยบ่อยๆ และใช้กติกามวยไทยของอิฟมา มวยลาวก็จะสร้างชื่อเสียงขึ้นมาทั่วโลกได้ หากสามารถล้มมวยไทยดังๆได้ มวยเมียนมาหรือเรียกว่าละเว หรือมวยคาดเชือก ก็มีสถาบันยอมรับ และเริ่มเป็นที่สนใจของนักมวยทั่วโลก ด้วยการชกในกติกามวยไทยอิฟมาห้ามใช้หัวโขกกัน และในตอนนี้ก็มีนักมวยฝรั่งและนักมวยเมียนมามาชกในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ มีแต่ฮุนเซนที่ดื้อด้านตาใส พยายามใช้เล่ห์เหลี่ยมแบบโง่ๆ ที่คิดริษยาความสำเร็จของมวยไทย และเห็นค่ายมวยไทยในเขมรเริ่มเยอะขึ้น และมีคนเขมรเริ่มฝึกมวยไทยกันมาก ก็เลยมานั่งมโนนึกอยากจะสร้างวัฒนธรรมจอมปลอมของเขมรให้มันดังกระหึ่มไปทั่วโลก ด้วยการสร้างขบวนการเคลมมวยไทยไปเป็นของเขมร แบบคิดเอาเองแบบง่ายๆ ตามสันดานของฮุนเซน บทความนี้อยากจะให้คนลาวส่งให้นายสมร ไชยศร และค่ายมวยต่างๆในประเทศลาวได้นั่งอ่านให้ละเอียด เพื่อจะเกิดสติปัญญาขึ้นมาบ้าง จะไม่ต้องสับสนในความเข้าใจผิดของตนเอง เป็นถึงประธานมวยลาว แต่กลับมีสติปัญญาที่มืดบอด และโง่เง่าต่ำตมได้ถึงขนาดนี้ มวยลาวไม่ได้เป็นสมาชิกของอิฟมาแต่ดันทะลึ่งทำเหมือนจะไปรู้เรื่องสมาคมมวยไทยโลก และกฎกติกาของอิฟมาไปทุกเรื่อง และถึงขนาดกล้าสร้างเพจปลอม และปลอมตัวเป็นประธานสมาพันธ์มวยไทยโลก รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนฉลาดชอบทำแต่เรื่องโง่ๆ จะทำอะไรก็หัดคิดถึงประชาชนชาวลาวหรือไม่ ว่าพวกเขาจะอับอายขี้หน้าขนาดไหน กับความออกมาโชว์โง่ของนายสมร ไชยศรประธานมวยลาว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาสะท้อนให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความเห็นต่างๆให้ฟังใหม่สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ